จำนำรถเอาไว้เช้าไถ่ถอน ไม่ต้องผ่อนดอกเขาเราสดชื่น รถแสนรักของเราเอากลับคืน ไปอยู่กับคนอื่นตั้งหลายวัน แสนดีใจไปเล่นสนุกต่อ เม็ดห้าสิบเลยหนอไม่ขออั้น ห้าเกมผ่านเหมือนฟ้ามาแกล้งกัน รถที่ฉันไถ่เมื่อเช้าเข้าที่เดิม นะครับแม่ดีใจ กับไอ้ชิวนะครับได้ตังมาก็ ไปไถ่รถเลยนะครับ <coughs> ไถ่รถแล้วก็ไม่ไปทำงาน นะลุงพล ชวนเล่นสนุกโอ้โห วันหยุดซะด้วย งานยุ่งเลยทีนี้เราก็ไม่ขัด แรกๆก็จัดเขาไปนะครับแรกๆก็จัดเขาไปโอ้โห ได้จะพอพันนะแรกๆนะ พอช่วงท้าย ช่วงท้ายเรื่อยท้ายเรื่อยโอ้โห พวกยิงยับยูยี่ ยิงจนเหมือนขยี้ผมเป็นเน่ขยี้ผ้าเลยอะ อวมนะครับ อวมเหมือนเดิม เหมือนจะได้นะครับ แต่ใจเรายังสู้ ใจยังสู้อยู่ เออเดี๋ยวขอเวลา เก็บเงินใหม่เดี๋ยวใส่ต่อไม่มีท้อนะครับไม่มีท้อไม่มีถอยนะครับไม่ต้องคอยนาน นะได้เงินปุ๊บจัดปั๊บนะช่วงนี้งดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเมียด่าด้วยอ่า